สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับมาพบกับผมช่องแชร์เรื่องเกษตรนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมารีวิวนะครับผมพัดลมแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นของ Lumira นะครับผม ซึ่งผมได้ทำการสั่งซื้อมานะครับทาง Lazada นะครับผม ก็ถือโอกาสนะครับมาทำรีวิวนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันเลยนะครับผม เนื่องจากช่วงนี้นะครับ ค่าไฟก็แพงขึ้นนะครับ พฤษภาคมนี้ก็จะขึ้นค่าไฟอีกแล้วนะครับผม ก็เลยจำเป็นต้องหาพัดลมนะครับ แบบแบตเตอรี่นะครับ มาใช้งานบ้างนะครับผม ก็เอามาใช้ร่วมกับชุดโซลาร์เซลล์นะครับของผมเองที่มีอยู่นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นแบบใบพัดสามใบพัดนะครับผม สิบหก นิ้วนะครับผม แบบตั้งโต๊ะนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มแกะกันเลยดีกว่านะครับผม ก็เดี๋ยวจะทำการแกะกล่องนะครับ ตัวนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่า คือตัวผมเองไม่มีที่ตั้งกล้องนะครับผม ก็อาจจะถ่ายภาพนะครับ รวมๆให้เห็นได้ไม่หมดนะครับ เปิดกล่องกันเลยครับก็ประมาณนี้นะครับผม ตัวผมเองนะครับ ซื้อมาสองตัวครับผม เอาไว้ใช้นะครับ ของที่ได้นะครับ ก็จะมีชุด อ่า ใบพัด แล้วก็ตัวฝาครอบนะครับผม แล้วก็จะมาแบบ แบบนี้เลยนะครับ แบบประกอบเสร็จแล้วนะครับ แบบตั้งมาเลยนะครับผม ลักษณะประมาณนี้นะครับ เขามีสวมถุงกันกระแทกด้วยนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ สำเร็จเลยนะครับ ให้เราประกอบแค่ชุด ใบพัดนะครับ แล้วก็ตะแกรง ตะแกรงกันใบนะครับ ของที่ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวพัดลมนะครับ ก็ลักษณะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เบาๆนะครับ มีตัวตั้งเวลานะครับ สามารถตั้งเวลาเปิดปิดได้นะครับ หนึ่งชั่วโมง นี่นะครับหกสิบนะครับ มีปรับระดับนะครับ หนึ่ง สอง สาม ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นปลั๊กนะครับ แบบแจ็คเสียบนะครับผม แล้วก็แถมตัวนี้มาให้นะครับ แจ็คเสียบพร้อมปากคีบนะครับ เอาไว้คีบแบตเตอรี่นะครับ ก็จะเสียบประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนใบพัดนะครับจะเป็นแบบ ใบพัดสามใบนะครับ อ่าซึ่งตัวผมเองนะครับคาดว่าตัวนี้นะครับลมน่าจะแรงกว่านะครับ น่าจะแรงกว่าตัว ห้าใบนะครับที่ผมเคยใช้นะครับผม ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวห้าใบนะครับซึ่งของเก่านะครับที่ผมใช้อยู่นะครับแต่ว่า ความแรงลมมันเริ่มน้อยลงแล้วนะครับเนื่องจาก แปรงถ่านน่าจะใกล้จะหมดแล้วนะครับ ก็เลยสั่งซื้อใหม่นะครับเพราะว่าอ่ะช่วงนี้นะครับเขายังไม่มีพวกมอเตอร์นะครับขายแยกต่างหากนะครับผม เดี๋ยวเรามาทำการประกอบกันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องใส่ตัวฝาหลังก่อนนะครับตะแกรงด้านหลังนะครับ ก็ตามรูปของเขาเลยนะครับ เขาไม่มี หูจับมาให้นะครับผม น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับประกอบด้านหลังให้เสร็จก่อนนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับก็ แค่ใส่ตามล็อกของเขานะครับแล้วก็ขัน ตัวนี้นะครับ บีบให้แน่นนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปก็เป็นใบพัดนะครับ ใบพัดลมนะครับก็สวมลงไปเลยนะครับ แค่นี้นะครับแล้วก็ทำการขัน จุกนะครับจุด ตัวล็อกนะครับ นี่นะครับ ก็ขันให้แน่นสักหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาประกอบฝาหน้ากันนะครับ ก็เขาแยกมาให้นะครับ จะมี สังเกตนะครับตัวนี้นะครับล็อกนะครับแล้วก็ช่องรูนี้นะครับ ก็แค่ประกบนะครับ ให้ตรงตามช่องนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับ เมื่อประกอบได้แล้วนะครับก็ทำการใส่ยางนะครับตัวนี้ยาง ขอบนะครับผม มันก็จะบางๆเล็กน้อยนะครับ เราเพียงแค่ ใส่ให้ตรงล็อกของเขานะครับ ใส่เรียบร้อยแล้วครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับถ้าใส่ยากนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับคลายน็อตออกก่อนก็ได้นะครับน็อตบริเวณนี้นะครับแล้วค่อย ทำการใส่นะครับ ก็ต่อไปก็ไปทำการประกอบเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แค่ ใส่ให้ตรงล็อกนะครับ พอดี นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากประกอบนะครับ ก็ ถ้าใส่เรียบร้อยนะครับ ก็ขันน็อตตรงนี้นะครับ ให้แน่นนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปทำการลองกันนะครับผม เราจะใช้เป็นแบตเตอรี่นะครับที่ ผมใช้นะครับ อยู่มาตลอดนะครับผม ก็ทำการคีบนะครับ ลบเข้าลบนะครับ ขั้วบวกนะครับ สีแดงก็เข้าขั้วบวกนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา ทดลองแรงลมกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ เบอร์หนึ่งนะครับ สามารถสายได้ด้วยนะครับ เนี่ยเขามี ตัวนี้นะครับ หมุนได้นะครับ เราจะปรับล็อก ก็ได้นะครับ เบอร์สองนะครับ เบอร์สามนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนำถุงพลาสติกนะครับ มา ดูแรงลมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เริ่มที่เบอร์หนึ่งนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองเบอร์สองกันเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ เบอร์สอง ต่อไปนะครับ เบอร์สาม ตัวนี้อยู่ที่แบตเตอรี่ด้วยนะครับ ถ้าแบตเตอรี่ของเพื่อนๆนะครับ อ่า เป็นแบตเตอรี่ที่ มีกำลังขับที่แรงนะครับ ก็จะทำให้ลมแรงขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งของผมนะครับ อ่า เมื่อคืนนะครับ ใช้เต็มคืนนะครับ ไฟจากแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ช่วงเช้า นะครับ มีฝนตก ก็เลยทำให้การชาร์จนะครับ มันยังลงได้ไม่เต็มที่นะครับ แรงลมก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถตั้งเวลาเปิดปิดได้นะครับ นี่นะครับผม เราก็ให้เราบิดนะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ ตัวตั้งเวลานะครับ ก็จะทำงานนะครับ อย่างถ้าเราบิดไปเลขหกสิบนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อเขาทำงานนะครับ เขาก็จะทำงาน หกสิบ นาทีนะครับผม หนึ่งชั่วโมง เขาก็จะหมุนมาปิดเองนะครับ ถ้าไม่ใช้นะครับ เราก็ ไม่จำเป็นต้องตั้งเวลานะครับ ก็ให้เราใช้แบบนี้ได้เลย สวิตช์เปิดปิด เปิดปิดเองนะครับ นี่นะครับ ผมก็สั่งมาสองตัวนะครับ เหมือนกันนะครับ ตัวนี้มีให้เลือกสีนะครับ สีขาวสีเทา ขาวฟ้านะครับ กับขาวเทานะครับผม ราคาตัวละอ่าสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ เดี๋ยวมาดูอ่า ใช้คีบกับแบตมอเตอร์ไซค์กันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นแบต ห้า แอมป์นะครับ แบตรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ซึ่งกำลังไฟตอนนี้นะครับ มันมีไม่เต็มที่นะครับ เนื่องจากผมนำไปใช้บ้างแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาเปิดดูกันนะครับ เบอร์หนึ่งนะครับ ก็สามารถขับได้นะครับ แรงลมนะครับ ก็ถือว่าเย็นเลยทีเดียวนะครับสำหรับเบอร์หนึ่งนี้นะครับ นี่นะครับ เบอร์สองครับ เบอร์สามนะครับ ก็ ถือว่าเย็นนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับ ข้อดีของเขาคือเสียงเงียบนะครับ เสียงไม่ต่างกับพัดลมไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เลยนะครับผม เสียงนะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ที่เขากำหนดเอาไว้เขียนเอาไว้นะครับนี่นะครับกันบ้างนะครับข้างกล่อง ตัวนี้นะครับ ใช้ไฟ ดี ซี นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับผม ความถี่นะครับ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ ความถี่ย่านไฟนะครับผม ส่วนกำลังขับนะครับอยู่ที่ สิบแปด วัตต์นะครับ นะครับผมใบพัดนะครับ สิบหก นิ้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อัตราส่วนนะครับ อ่าส่วนกำลังขับนะครับ สิบแปด วัตต์นี้นะครับ ถ้าเราเปิดเบอร์สามนะครับ ก็จะใช้กำลังขับเต็มที่นะครับใน สิบแปด วัตต์นะครับผม ก็จะกินไฟอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ ต่อชั่วโมงนะครับผม หนึ่งจุดห้า แอมป์ต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าเบอร์หนึ่งนะครับ จากที่ผมเคยวัดคร่าวๆมานะครับ จะอยู่ที่หนึ่งเออต้องขออภัย ศูนย์จุดแปดสาม นะครับ ศูนย์จุดแปดสาม นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ แอมป์ต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนเบอร์สองนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่ง แอมป์ต่อชั่วโมงนะครับ ก็ลองเอาไปคำนวณใช้กันดูนะครับว่า เรา จะใช้แบตขนาดไหนนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับใช้กับแบตประมาณ เก้า แอมป์นะครับ ก็เพียงพอนะครับต่อหนึ่งคืนนะครับ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงนะครับ เพียงพอนะครับ ถ้าเราอัดไฟนะครับเต็มๆนะครับผม สำหรับพัดลมนะครับ สามารถ ยกนะครับ เอาไปใช้ที่ไหนก็ได้นะครับ เพียงแค่เรามีแบตเตอรี่นะครับ ติดไปด้วยนะครับผม สามารถนำไปตั้งแคมป์ได้ หรือว่าเอาไว้ใช้ในบ้านได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเอามาทดแทนไฟดับนะครับ ก็เอามาใช้เป็นพลังงานทดแทนไปเลยนะครับผมสำหรับ พัดลมแบตเตอรี่นะครับ แบบนี้นะครับผม ก็จะช่วยให้เรานะครับ สามารถประหยัดค่าไฟได้นะครับ ไม่น้อยเลยดีทีเดียวนะครับ ในแต่ละเดือนนะครับผมกับพัดลมนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็ขอมารีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ